สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอบุญกุศลที่ทุกท่านทำ ไม่ว่าจะในศาสนาไหน จงสำเร็จได้แก่ บรรพชนผู้ปกปักรักษาอธิปไตยของชาติมาจนถึงทุกวันนี้ และสำเร็จได้แก่พวกท่านทุกคน ที่ตั้งมั่นและยังต่อสู้มาถึงทุกวันนี้ครับ ผมมายืนตรงนี้ท่านเชื่อไหม กว่าจะมายืนตรงนี้ได้ ถูกคน ต่อยใต้เข็มขัด เล่นใต้โต๊ะ บอกว่าผมมายืนตรงนี้ขัดจริยธรรมในการทำหน้าที่ต่างๆของผม ผมรู้ด้วยว่าเป็นใคร เรื่องนั้นต้องไปจัดการ แต่เรื่องส่วนตัวของผมมันเรื่องขี้ประติ๋วครับ มีคนกล่าวว่า เรื่องส่วนตัวเรื่องใหญ่แค่ไหนก็เป็นเรื่องเล็ก เรื่องบ้านเมืองเรื่องเล็กแค่ไหนก็เป็นเรื่องใหญ่ ท่านอย่าคิดว่าคนยุคสมัยนี้ สิ้นไปแล้วซึ่งการใช้เวทมนต์กลคาถา เขาว่ากันว่าหมอผีเขมร ยังทำคุณไสยใส่แม่ทัพภาคที่สอง โชคดีครับพวกเรามีพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่านส่งผมมาตรงนี้ และท่านบอกว่า ให้ผมสวดมนต์ให้กับบรรดา พวกเราทั้งหลาย นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ปัญจมาเรชิโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจตุสัจจังปกาเสสิธัมมจักกังปวัตติยิเอเตนะสัจวะเชนะโหนตุเตชยมังคลังโหนตุเมชยมังคลัง พุทธเมตตังจิตตังมะมะพุทธพุทธานุภาเวนะธัมมะธัมมานุภาเวนะ สังฆสังฆานุภาเวนะ อรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหังอรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง อรหังพุทโธอิติปิโสภควานามามิหัง ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงคุ้มครองพวกท่านให้แคล้วจากโพยภัยหมอผีเขมรหมอผีที่ไหนไม่ว่าสิ่งชั่วร้ายใดๆขอให้ปราศนาการสิ้นไป พ่อแม่พี่น้องครับ เรื่องฮุนเซน นะครับคุณฮุนเซน คุณทักษิณเขาจะทะเลาะกันยังไง เขาจะด่าทอกันยังไง พวกเรา ปล่อยให้เขาด่าทอกัน สิ่งที่เราต้องทำคือแก้ปัญหาภายในประเทศของเรา และเตรียมพร้อมสู้ศึกภายนอกประเทศ หลายๆท่านพูดบนเวทีนี้แล้วครับ แก้ปัญหาภายในประเทศทำยังไงครับ ตอนนี้เราก็ทำแบบที่ทุกท่านทำอยู่แล้ว ถ้าเรากดดันให้นายกรัฐมนตรีลาออก คุณแพทองธารจะลาออกไหมครับ ไม่ออก กดดันพรรคร่วมรัฐบาลถอยจากการร่วมรัฐบาลเขาทำไหมครับ ก็มีอยู่หนึ่งพรรค ให้เครดิตเขาหน่อย พรรคภูมิใจไทยเขาก็ถอยมา แต่ถามว่าพรรคภูมิใจไทยกับพรรคประชาชน ถ้าหากว่าคุณแพทองธาร เกิด ถูกศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพเอาออกจากการเป็นนายกรัฐมนตรี พวกท่านจะรวมพลังกัน เพื่อลงมติให้ได้มาซึ่งนายกรัฐมนตรี แล้วให้นายกรัฐมนตรีคนนั้นยุบสภาจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่หรือไม่ พ่อแม่พี่น้องคิดว่าพวกเขาจะทำไหมครับ ถ้าเขาไม่ทำท่านต้องเหนื่อย ท่านต้องกดดันไปเรื่อยๆ แต่เรามีเครื่องมือครับ หลายท่านที่ขึ้นมาบนนี้คงอธิบายเครื่องมือให้ฟังแล้วล่ะ มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ของรัฐธรรมนูญเรื่องของการใช้งบประมาณผิดประเภท ถ้าเราทำสำเร็จ ถ้าศาลรัฐธรรมนูญด้วยความเคารพ ท่านรับไปจากปปชถ้าปปชเห็นว่ามีมูล มันจะทำให้กรรมาธิการงบประมาณหายไปทั้งหมด คณะรัฐมนตรีหายไปทั้งหมดสสรัฐบาลสามร้อยกว่าคนหายไป สวหนึ่งร้อยกว่าคนหายไป มันจะเหลือแต่เพียงแค่ พรรคพรรคหนึ่งคือพรรคประชาชน ไม่ได้จะว่าพรรคประชาชนแต่พรรคประชาชนเขาบอกแล้วว่าเขาต้องการไปเลือกตั้งใหม่ ถ้าเมื่อพรรคประชาชนลาออก มันก็จะทำให้เข้ามาตราห้า นั่นคือประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมไม่ได้เรียกร้องปฏิวัติรัฐประหาร ผมไม่ได้เรียกให้มี นายกในลักษณะอื่น แต่คณะกรรมการการเลือกตั้งตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนับตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า เป็นต้นมาถึงตอนนี้ก็คือการเปลี่ยนผ่านเราเปลี่ยนผ่านด้วยการเลือกตั้งคุณก็ต้องไปจัดให้มีการเลือกตั้ง แต่พอมีการเลือกตั้งพ่อแม่พี่น้องต้องระมัดระวังครับ ถ้าเรายังคงเลือกตั้งแบบที่ผ่านมา ท่านก็จะประเคน อำนาจอธิปไตยของพวกท่านกลับไปสู่ตัวแทนที่เป็นตัวแทน รู้เท่าไม่ถึงการ โฉดเขลาเบาปัญญาแบบที่หลายท่านพูดอยู่บนเวทีนี้ แล้วท่านก็จะต้องกลับมาแบบนี้อีก ท่านจะต้องกลับมาแบบนี้อีกกี่ครั้ง เพราะฉะนั้น ท่านต้องทำอธิปไตยให้ชัดครับ อธิปไตยของท่านมีอยู่สองอย่าง อธิปไตยอย่างแรกเป็นนามธรรม อำนาจอธิปไตยเป็นของปวงชนชาวไทย พระมหากษัตริย์ทรงใช้อำนาจนั้นผ่านรัฐบาลรัฐสภา ศาล พระมหากษัตริย์ทรงเป็นผู้นำของพวกเรา แต่คนอื่นๆเป็นตัวแทนไปทำหน้าที่ให้เราครับไม่ใช่เป็นคนไปถืออำนาจอธิปไตยของพวกเรา ท่านต้องลงหลักปักฐานตั้งให้มั่นในเรื่องอธิปไตยอันเป็นนามธรรมนี้ให้ชัดเจนอยู่ในหัวจิตหัวใจท่าน ไม่อย่างนั้นไม่มีวันมีประชาธิปไตย ประชาธิปไตยคือท่านมีอำนาจอธิปไตยอยู่ในตัวของท่านครับ ไม่ใช่หย่อนบัตรและจบกัน อธิปไตยสิ่งที่สองคือขอบขันธสีมาทั้งทางบกและทางน้ำ ของราชอาณาจักรไทย ท่านต้องช่วยกันรักษาไว้ทุกตารางนิ้ว นี่คือเรื่องภายในประเทศ เรื่องต่างประเทศ เราต้องกดดันให้มีการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอ็ม โอ ยู สี่สิบสี่ กับทางกัมพูชา ให้มีการเจรจา กับบรรดาประเทศที่เคารพและให้เกียรติเราเท่านั้น ใครไม่ให้เกียรติเราเราก็ไม่ให้เกียรติคนนั้น ถ้าเรายังหลงไปกับคนบรรดามีจำนวนหนึ่งซึ่งเขาบอกว่าไป ลงมติให้ได้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่เถอะท่านจะถูกเขาหลอกพวกคนที่จะเอาสสรมากำลังจะหลอกกินตับท่านเหมือนกับการเลือกสสครับ ท่านอย่าไปหลงคารมแล้วไปเลือกตามแบบที่เขาบอกเอาสสรพวกเราช่วยกัน ยกร่างรัฐธรรมนูญกันเอง เราทำได้ครับ จำเป็นต้องไป ล้มไปฉีกรัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบันเราค่อยๆร่างกันไปทีละมาตราทีละมาตราทำได้ครับ ผมขอประวารณาร่วมกับพี่น้องทั้งหลาย ผมเชื่อว่าท่านคงคิดว่าผมพอมีความสามารถบ้าง เรามาร่วมกันร่างรัฐธรรมนูญของเราเองครับ อย่าไปรอใครมาร่างอย่าไปเลือกสสรอย่าไปเชื่อไอ้พวกพรรคการเมืองทั้งหลายมันหลอกกินตับพวกเราทั้งสิ้น พ่อแม่พี่น้องครับ ถ้าเราไม่รักษาบ้านเมืองเราวันนี้ จะไม่มีใครช่วยเรารักษาบ้านเมืองเรา สืบต่อไป คนทำสิ่งใดไว้ ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า ยาทิสังวะปะเตพีชัง ตาทิสังละพะเตพลัง หว่านพืชเช่นใดย่อมได้ผลเช่นนั้น กัลยาณการีกัลยาณัง ปาปการกัง ทำกรรมดีได้ดี ทำกรรมชั่วได้ชั่ว ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในทุกศาสนาได้ดลบันดาลให้คนชั่วจงพินาศสิ้น คนดีจงสถิตสถาพร พี่น้องชาวต่างประเทศครับ Fraternal friends around the world, please be understood that we're not gathering here to cause troubles. We are united here by the force of nature to safeguard our national and territorial integrity, to protect our sovereignty, and to set the country right. We shall do everything within our capabilities to protect this country and to bring peace and prosperity to the Kingdom of Thailand. Thank you very much. ขอบคุณครับ.